สวัสดีครับ ผมนายสัญลักษณ์ผาเปี้ยนะครับ จบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาวิชาภาษาไทยครับ ตอนนี้ก็เป็นครูคืนถิ่นรุ่นที่ 7 ครับ บรรจุข้าราชการครูที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ครับผม สำหรับการเป็นครูคืนถิ่นนะครับ ก็รู้สึกการทำงานก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากคุณครูในรอบทั่วไปเท่าไหร่นะครับ การทำงานก็จะมีการเป็นครูผู้ช่วยในตลอดระยะเวลา 2 ปีเหมือนกันครับ แต่ว่าการเป็นครูคืนถิ่นเราก็จะมีการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาชุมชน และก็ท้องถิ่นของเราต่อไปก็ได้ บุคลากรและก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่แหละครับ เป็นผู้อบรมให้เนาะ สำหรับคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่เรียนมา 5 ปีนะครับ ก็รู้สึกว่าทางคณะก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เห็นได้เฉพาะโดยตอนที่ได้ออกไปฝึกสอนนะครับ คณะก็จะมีการนิเทศติดตามตลอดเวลานะครับ แล้วก็ในปีของผมก็จะมีการช่วยในส่วนของค่าสื่อนะครับ คนละ 1,000 บาท ตรงนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนเป็นนักศึกษาฝึกสอนเราก็ไม่ได้มีรายได้เนาะ คณะก็ให้เงินในส่วนนี้มาช่วยสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ ก็ตรงนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ในตลอดระยะเวลาที่เรียนมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าบุคลากรแต่ละท่านก็ทุ่มเทมากๆเลยในการที่จะสอนหรือว่าพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถนะครับ และก็เนื่องในโอกาสที่คณะของเรานะครับ ครบรอบ 55 ปี อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่ครั้งหนึ่งได้เป็นนักศึกษานะครับ ในคณะศึกษาศาสตร์ของเรา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คณะของเราจะพัฒนาบุคลากร และก็ผลิตครูที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณภาพเพื่อเอาไปพัฒนาเด็กนักเรียนตัวน้อยๆของเราในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ